はい、こんにちは อ่ะทุกคนสวัสดีครับ ครับผม ผมชื่อปวิช กิตติยังกุลนะครับนะเป็นคุณครูสอนภาษาญี่ปุ่นนะครับนะหรือจะเรียกผมว่าเต็งเซนเซก็ได้นะครับเซนเซตัวเนี้ยภาษาญี่ปุ่นแปลว่าครูหรืออาจารย์นั่นเองครับ เราจะเป็นคลิปสาธิตวิดีโอการสอนนะครับเรามาเริ่มดูกันเลยครับ ผมจะใช้หน้าจอครับผมเอาละครับ เห็นหน้าจอฝั่งผมแล้วนะครับ ภาษาญี่ปุ่นครับ ดูนี้นะครับ ตัวที่เราจะเรียนกันหลักๆ ตัวนี้ครับฮิรางานะ แต่มันเขียนด้วยตัวภาษาญี่ปุ่นนะครับ พอเป็นตัวแบบเนี้ย ถ้าเราไม่เคยเรียนมาก่อน เราก็จะงงว่าอ่ะแล้วมันจะอ่านว่ายังไงล่ะคำคนนี้นะครับ เราก็เลยจะใช้อ่านแบบโรมันจิ พอเขียนเป็นโรมันจิครับ เห็นไหมครับ พอเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ เราก็อ่านได้ละ ตัวฮิรางานะตัวนี้ก็เลยอ่านว่าโอซากะ ชื่อเมืองของเขานั่นเองครับ โอซากะ ตัวหนังสืออื่นๆเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันทีหลังนะครับผม แล้ววิธีการอ่านตัวอักษรโรมันจิตัวนี้นะครับ อ่านกันยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ ตอนที่เราเรียนกันนะครับ ถ้าเราเห็นตัวอักษร A เมื่อไหร่นะครับ เราจะออกเสียงใหม่ เราจะออกเสียงเป็นอะ เห็น I เมื่อไหร่ให้ออกเสียงเป็น e เห็น U เมื่อไหร่ออกเสียงเป็น u เห็น E เมื่อไหร่นะครับ จะออกเสียงเป็น a เห็น O แล้วออกเสียงเป็น O นั่นเองครับ A I U E O เห็นไหมครับผม เขาใช้ตัวโรมันจิเทียบกับตัวอักษรต่างๆในภาษาญี่ปุ่นไว้เรียบร้อยครับ อักษรภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นที่เราจะเรียนกันตรงนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบหก ตัวด้วยกันครับ ตามนี้เลยครับ อะ อิ อุ เอ โอ คา คิ คุ เค โค ไล่เสียงไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวอักษรมาต่อๆกันเพื่อสร้างคำศัพท์และประโยคขึ้นมานั่นเองครับผม ครับ ทดสอบดูครับว่าตัวโรมันจินี้เราอ่านออกหรือเปล่า อย่างเช่นคำแรกตรงนี้เลยครับ Nice to meet you นะยินดีที่ได้รู้จักครับ เป็นการใช้เวลาเราเจอกันครั้งแรก อย่างเช่นวันนี้ครับ เราเจอกันครั้งแรกเราก็จะพูดตามนี้ครับ S A เลยเป็นฮะ J I ก็ G M E เม M A มะ S S I ชิ T E เท ยินดีที่ได้รู้จักในภาษาญี่ปุ่นเราเลยออกเสียงว่าฮาจิเมะมาชิเตะออกเสียงตามอีกครั้งนะครับฮาจิเมะมาชิเตะคำต่อไปครับ พักผ่อนครับ พักผ่อนภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า ลองอ่านกันดูเองก่อนนะครับ Y A S U M I M A S U ออกเสียงตามเซนะครับยาสุมิมัสยาสุมิมัสทดสอบอ่านครับอื่นครับ วันแม่ครับฮาฮาโนฮิฮาฮาโนฮิคำต่อไปครับ สวัสดีตอนเช้าครับ โอไฮโอ โอไฮโอ จุดสังเกตครับ O S A และ Y O แต่ตัวนี้มี O สองตัว ถ้าเราเห็นตัวอักษรที่เป็น A I U E O ติดกันสองตัวเมื่อไหร่นะครับ มันจะกลายเป็นว่าเสียงตัวเนี้ยมันจะยาวขึ้นนั่นเองครับ ไม่ใช่แค่โอไฮโอแต่ต้องเป็นโอไฮโอ ความสั้นความยาวของเสียงทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองครับ เหมือนกันครับ ห้องที่สะอาดนะครับ K I คิแต่ R E เป็นเละ และมี E สองตัว ออกเสียงใหม่เป็นเล เราออกเสียงตามผมนะครับ คิเรนะไฮเฮยะ อีกครั้งครับ คิเรนะเฮยะ ห้องสะอาดนั่นเองครับ แล้วก็ต่อนะครับ รอเดี๋ยวนะครับ เมื่อเราอยากจะบอกให้เขาหยุดรอหรือว่าเราอยากจะขอเวลาเขาสักหน่อยนะครับ ออกเสียงตามนะครับ มัตเตคุดาไซ มัตเตคุดาไซ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอแนะนำตัวและทดลองสอนตัวนี้สอนตัวนี้นะครับสามนาที ผมก็ขอจบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ หวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะครับ ขอบคุณครับผม อาริกาโตเนะ